สวัสดีครับท่านผู้ฟังนะครับสวัสดีทักทายนะครับกันอีกรอบ ช่วงนี้เนี่ย ผมมีเรื่องหนึ่งที่อยากจะนำมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ผมรู้จักกับ ทีมงานเครือข่ายทางอำเภอรัตภูมินะครับทีมงานทำสวน พันไม้ ชื่อสวน คมชาญนะครับอยู่ที่รัตภูมิ สวนคมชาญผลิตพันไม้ขาย แล้วก็รับปลูก ต้นไม้ ให้กับสวนของ คนที่ต้องการจะสร้าง สวนป่า จะสร้าง ป่าไม้ จะปลูกไม้จะปลูกพืชต่างๆเนี่ยนะครับสวนคมชาญเนี่ยก็จะ รับจ้างไปปลูกให้ไปจัดสวนให้ ในสวนคมชาญเนี่ยมีต้นไม้ หลายชนิดต้นไม้เก่าแก่ต้นไม้โบราณ เมื่อสักประมาณ หลายเดือนก่อนเนี่ยผมไปเจอต้น พยุง ไปพบไม้พยุงในสวนคมชาญที่เขาปลูกมา20 ปี ต้นใหญ่ท่านผู้ฟังครับต้นเนี่ย ใหญ่เลยล่ะนะครับแล้วก็สูงชะลูด ขึ้นไปสูงมาก เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยเกิดลมพัดหนัก นะครับลมพัดแรง ก็ทำให้ต้นพยุงต้นใหญ่เนี่ย กิ่งของมันเนี่ยยอดของมันเนี่ยหักสะบั้นลงมานะครับ ก็ทำให้สวนคมชาญเนี่ย ได้เห็นเนื้อในของ ไม้พยุงที่ปลูกมา20 ปีในสวนเนี่ย สวยงามมากนะครับเนื้อสวย ลายสวย เมื่อสวนคมชาญนำมาแปรรูป ทำเป็นโต๊ะ นะครับได้ สวยงามมากกลายเป็น โต๊ะ ไม้พยุงที่สวยงามมากๆหลายคนบอกว่าไม้พยุงมาปลูกในบ้านเราแล้วมันจะไม่เป็นลายจะไม่เป็นไม้ไม่สวย ไม่จริงครับโกหกรู้ไม่จริง ที่สวนคมชาญเนี่ยปลูกขึ้นมาเนี่ยไม้สุดยอดสวยมาก มีคนจะมาซื้อต้นเป็นล้านท่านผู้ฟังครับมีแล้วครับจะมาซื้อต้นพยุงในสวนเนี่ยต้นเป็นล้านเขาไม่ขาย โต๊ะที่เพิ่งทำขึ้นมาเนี่ยจะซื้อโต๊ะละ 2-3 แสนเนี่ยเขาก็ไม่ขาย นะครับ น่าสนใจนะครับท่านผู้ฟังท่านใดสนใจจะปลูกพยุงเนี่ยแวะไปดูได้ที่สวนคมชาญที่เขาพระที่รัตภูมิเนี่ยนะครับ ไปช่วยไปคุยกับเจ้าของสวน คมชาญนะครับไปคุยกับคุณคมชาญอุไรรัตน์นะครับเจ้าของสวน คมชาญนะครับ สวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ ยินดีด้วยนะครับ ครับผม
ครับ
น้องจาน
เล่า ให้ฟังสักนิดนะครับ ไม้พยุงที่สวนเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยบอกว่ามีคนพูดว่าไม้พยุงปลูกในภาคใต้แล้วมันไม่ได้ผลเลยครับมันเป็นยังไงฮะ
ครับก็ฟังกันมานะเราก็เอ๊ะมันแน่มันเป็นไหมผมก็เลยก็ปลูกไว้ก็นั่นแหละ20 ปีนั่นแหละก็ลองดูก็นั่นแหละว่ายอดหักมัน เห็นแล้วมันเนื้อมันแดงสวยนี่ลองผ่าดูก็ลองผ่าดู ก็มันไม่จริงเหมือนที่เขาว่านะ เพราะผ่าดูมันก็ โอเคอยู่ลายก็สวย แล้วก็เราเห็นแต่ทางอีสานนะก็มาดูของบ้านเรา บ้านเรามันก็ดินดีน้ำดีมันทำให้ต้นพะยูงมันโตเร็วด้วย แล้วก็ ลายสวยมากครับ ตอนแรกผมก็ไม่นึกนั่นนะ
ครับ
ครับ
ทราบว่า พอมีคนเห็นว่าลายเนื้อไม้พยุงมันสวยเนี่ย มีคน ติดต่อจะขอซื้อโต๊ะเนี่ยก็มีคนถามผมมาหลายคนจะขอซื้อ บอกว่ามีคนมาจะขอซื้อตั้งต้นเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อครับไม่ก็ผมบอกว่าอยากจะให้คนได้ดูว่าบ้านเรามันมีไม่มีนั่นแหละคืออยากจะดูลายคือผมก็ไม่อยากขายแต่คนที่มาเห็นก็บอกว่า ก็มาจากอีสานก็เป็นทหารก็บอกตัวนี้เป็นลายแล้วนะพี่เป็นแก่นแล้ว แต่ผมก็ไม่เราก็ไม่แน่ใจอ่ะคืออยากจะให้มันโตสักนิดนึงแล้ว ค่อยจะผ่าดู ก็ไปไปมา มายอดมันหักมันจิกมันโน้มอ่ะคือมันรับ แรง น้ำหนักของน้ำฝนไม่ได้เลยยอดมันเปราะด้วยมันหักก็เลยนั่นแหละ ก็ได้เห็นนะตามที่เขาบอกก็มันก็โอเค เขาก็มีประสบการณ์นั้นตรงนั้นคือผมก็ไม่รู้เพราะเขาเป็นคนอีสานเขามาเป็นทหารอยู่เนี่ย
ครับ
ของปี56นี่แหละ
ครับ
ครับผม
ไม้พยุงเนี่ย เรา ได้ยินข่าวเขามีการจับกุมกันที่อีสานเขาลักลอบส่งไปที่จีนประเมินราคาออกมาแพงมโหฬารมหาศาลแล้วก็ในอีสานเนี่ยพยุงก็กำลังจะหมดแล้วเพราะว่าลักลอบกันตัดลักลอบกันขายหายากขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ย พี่คมชาญเนี่ยนะครับ เพาะพันไม้เพาะพันธุ์พยุงแล้วก็ ไปขายไปปลูกให้กับสวนต่างๆเนี่ย พยุงเนี่ย ที่พี่ปลูกเองด้วยปลูกมาเป็น20 ปีแล้วมีสวนแล้วเนี่ย ลักษณะของพยุงมันชอบดินอย่างไรมันชอบไม้อย่างไรการโตปีที่1ปีที่2ปีที่3มันเป็นอย่างไรบ้างพี่ให้ข้อมูลกับพี่น้องประชาชนหน่อย
อ๋อครับผม ตอนเล็กๆเนี่ยต้นพะยูงก็ชื่อพะยูงจริงๆนะ กว่าจะ ยืนต้นลำต้นสูงตรงนะมันก็4-5 ปี คือตอนแรกมันจะโน้มแบบ ต้องใช้อะไรช่วยฮะคือถ้าปลูกต่างหากเนี่ยคือ
ครับ
ต้องใช้ไม้ค้ำต้องใช้อะไรแต่ถ้าปลูกร่วมยางปลูกอะไรเนี่ยคือ โดยที่ว่าโดยธรรมชาติ มันจะขึ้นดี โดยที่ว่าปลูกพยุงในที่ดิน มันจะทนแล้งฮะคือไม้พยุงนี่จะทนมากที่สุดเลยพวกพยุงไทยเนี่ย น้ำไม่มีน้ำก็โอเคเขาก็อยู่ได้ โดยที่ ทนต่อเขาเรียกว่าทุกสภาพ
ครับ
ทุกสภาพแล้วก็ดินที่ขึ้นได้ดีก็บ้านเราดินร่วนดิน ลูกรังอะไรก็ได้หมดนะก็ดูที่ผมไปปลูก ส่วนมากต้นไม้อื่นที่ไปปลูกเนี่ยมันจะไม่ทนแล้งเหมือนพยุง แต่พยุงเนี่ยสุดยอดนะ แล้วก็โตเร็วด้วยบ้านเราพอปลูกร่วมยางเนี่ยโดยที่ว่ามันเป็นพืชตระกูลถั่วด้วย แล้วก็มันเป็น ใบเนี่ย บำรุงดินด้วย สร้างไนโตรเจนให้กับดินครับ
ครับ
ครับผม
ลักษณะของเนื้อไม้อธิบายบรรยายถึงความสวยงามของเนื้อไม้มันหน่อยที่ปลูกที่รัตภูมิเนี่ย มันจะเป็นอย่างไรมันจะมีเอกลักษณ์พิเศษไหมหรือว่ามันเหมือนกับพะยูงทางอีสานหรือว่าลักษณะมันจะสวยกว่าทางอีสานด้วยซ้ำไปยังไงที่พี่คมชาญมีความรู้นะครับเรื่องเนื้อไม้ของมัน
อ๋อครับคือบ้านเราเนี่ยมันจะได้น้ำได้ฝนดีและแร่ธาตุมันก็ดีด้วยถ้าพูดจริงๆแล้ว ทางบ้านเราเนี่ยมันจะสมบูรณ์กว่า ได้รับฝนเยอะ ทางใต้เนี่ย ฝนจะตกมากกว่าทางอีสาน แล้วพยุงหรือไม้ทางอีสานมาอยู่นะมันจะโตเร็วครับเพราะได้น้ำดี
ครับ
แล้วก็ลายมันก็สวย พอผ่าแล้วมันก็เข้มดีโดยที่ว่า ผมเห็นทางที่ทางอีสานนะมันก็ไม่ได้เข้มแบ
ครับ
บทางนี้ฮะ
ครับ
นั่นแหละ ก็เลยพบว่าบ้านเราก็เป็นไปได้นะมันดี
ครับ
มันดีโดยที่ว่ามีน้ำระบบน้ำมันดีแล้ว โดยธรรมชาติ มันเอื้อกันอยู่แล้วไม้นี่มันทนแรง
ครับ การปลูกเนี่ย หลายคนอาจจะมองว่าอ้าวปลูกแล้วจะเอาไปขายที่ไหนล่ะเพราะว่า ปัจจุบันเนี่ยมันอาจจะ แพงแต่ว่าในอนาคตเนี่ยปลูกแล้วจะเอาไปขายที่ไหนหรือว่าจะเอาไปทำอะไร พี่คมชาญ แนะนำหน่อยครับว่าปลูกแล้วเนี่ยมันอาจจะมาแปรรูปหรือว่ามาทำอะไรมันสวยอ่ะแล้วเป็นอย่างไรเอาไปใช้ยังไงขายที่ไหนบ้างครับ
อ๋อครับผม จริงๆไม้พยุงมันเป็นไม้มงคลด้วยคือในแถบเอเชียเนี่ยคือเขาชอบไม้พยุงเราพูดจริงๆแล้ว
ครับ
ไม้พยุงมันก็ทำวัตถุมงคลก็ทำบ้านเรือนก็ทำโดยที่ว่าเขาเรียกว่ามันช่วยพยุงให้ดีขึ้นทุกอย่าง ก็เลยมันเป็นไม้ที่ว่ามีค่า ต้นเล็ก ต้น2-3 นิ้วก็เป็นพันแล้วอะคือ เป็นไม้ที่ว่าขายไม้ล้อมขายอะไรก็ไม้ล้อมมาไปปลูกโดยที่ว่า คนที่สร้างบ้านใหม่ โดยที่ว่ามันเป็นไม้มงคลนะ ก็ ทุกอย่างจะ ทำให้ มีราคาหมดนะไม้พยุงคือมันเป็นไม้ที่ว่า
ครับ
ช่วยในด้านในด้านดีของความเชื่อนะเราก็ไม่รู้จะว่ายังไงโดยที่ว่า
ครับ ครับ
นั่นแหละโดยทั่วไป
ครับ
คือเขาบอกว่าถ้าปลูกพยุงไว้ทางทิศตะวันออกของบ้านเนี่ยมันจะดีช่วยส่งเสริมช่วยทำให้ คนมัน ดีขึ้นนั่นแหละตามคำทำนายเขาแล้ว คนก็ บ้านเราก็คนเอเชียเขาก็ชอบพยุงยังไงก็ได้
ครับ
คือ
ครับ
เอามาทำได้หลายอย่าง
ใน จังหวัดสงขลาหรือว่าในภาคใต้ที่พี่คมชาญ ทำสวนเพาะพันธุ์ไม้รวมไปถึงเพาะพันธุ์พยุงอยู่เนี่ย ปัจจุบันเนี่ยคนสงขลาปลูกกันเยอะไหมครับพันธุ์พยุงเนี่ยใครปลูกบ้างใครที่มีชื่อเป็นที่รู้จักและปลูกเยอะๆบ้างเล่าให้ฟังหน่อยพี่สวนใครบ้างที่ไหนบ้าง
อ๋อตอนนี้ก็ท่านวรวิทย์ ท่านเดชอิศขาวทองนะตอนนี้ผมก็ไปปลูกของสวนท่านอยู่นั่นแหละก็ปลูกหลายหลายสิบไร่ฮะ ก็ปลูกพะยูงด้วยไม้อื่นด้วย นั่นแหละคือโดยที่ว่า มี20กว่าชนิดตอนนี้25 26ชนิดที่สวนที่เพาะนะ ก็เลย
ครับ
เอาผสมผสานปลูกแบบผสมผสานแต่พะยูงนี่คือ จะเป็นหลักด้วยนั่นแหละ
ครับ
ก็
พันไม้ที่สวนพี่คมชาญเนี่ยนะครับ พันไม้ หลักๆมีพันไม้อะไรบ้างเอาพันไม้ขายดีที่ในปัจจุบันเนี่ยกระแสเรื่องของปลูกสวนป่าปลูกป่าเนี่ยมันมีเยอะขึ้นมันมีมากขึ้นคนสงขลานิยมปลูกพันไม้อะไร1 2 3นะครับคนสงขลานิยมปลูกพันไม้อะไร1 2 3แล้วก็ พันไม้หายากที่สวนคมชาญมีเนี่ยมีอะไรบ้าง1 2 3เล่าให้ฟังหน่อยพี่
ครับผม อันดับแรกก็คือพะยูงนะทางบ้านเราคือมันเป็นไม้มงคลด้วยแล้วอันดับสองก็คือประดู่ป่า อันดับสามก็คือสักทอง คือประดู่ป่ากับพะยูงมันก็ตระกูล ใกล้เคียงกันนะ แล้วก็หลุมพอ เนี่ยหลุมพอแล้วก็มะฮอกกานี
อืม
ยางนาก็คือที่ปลูกที่เยอะนั่นแหละ
ครับครับก็คือ
พยอม
พยุง ประดู่ป่า สักทอง มางอก
ครับ
นี่นะครับ
มอกกานี
นี่
มอกกานี
เป็นพวกนี้เนี่ยเป็นไม้ที่คนนิยมเลยนะ
ใช่ครับผม คือมอกกานีเนี่ยคือพวกฝรั่งก็ชอบอะลายมันสวยด้วย
แล้ว มะฮอกกานีเนี่ยใบก็เป็นปุ๋ยชั้นเลิศเลย
ใช่ ใช่ครับ
ดินใต้โคนมะฮอกกานีเนี่ยดินมากดีมากบ้านเราเนี่ยทำไมเมื่อก่อนทำไมเขาชอบปลูกกระถินครับสมัยก่อนทำไมเขาชอบปลูกกระถินนรงค์ทำไมเขาไม่ชอบปลูก มะฮอกกานีครับพี่คมชัน
คือมันการส่งเสริมด้วยฮะคือมันนั่นแหละคือบางอย่างคือชาวบ้านก็ตามรักส่งเสริมนะพูดง่ายเลยคือปลูกแล้วก็ได้ตัดเร็ว นั่นแหละกฐินนรงค์อะไรแบบนี้ คือโดยที่ว่าเขาไม่คิดถึงไม้ล้อมเขาไม่ได้คิดถึงระยะยาวฮะ
อืม
ถ้าพูดจริงๆแล้วคือก็ปลูกแล้วก็9
ครับ
ปีแล้วก็ตัดขายเลย แค่นั้นแหละคือถ้าหลังจากนั้นแหละมันจะ กลวงมันจะขายไม่ได้ไม้ เคยปลูกไม้โตเร็ว ครับแต่ปัจจุบันนี้ไม้ล้อมจะขายดี
อืม
จะขายดีกว่าตอนนี้คือ ทุกอย่างนะตอนนี้ไม้ล้อมขายได้หมดเลยแล้วก็ต้นหนึ่ง 3-4 นิ้ว5 นิ้วมันก็ 3-4 พันแล้วว่าต้นหนึ่ง
ครับ
ไม่ต้องรอถึง10 ปีครับ
อืม
นั่นแหละคือ
โดพยุงล้อมเนี่ยสมมติว่าพยุงล้อมต้นรอบวงสัก4-5 นิ้ว3 นิ้วเนี่ยต้นกี่บาทถ้าสมมติว่าไปซื้อที่สวนคมชาญต้องการไปปลูกขึ้นบ้านใหม่ ล้อม พยุงเนี่ยพยุงล้อมเนี่ยขายราคายังไงอ่ะพี่
อ๋อถ้า3 นิ้วต้นละพันกว่านะ ต่อต้นนะโดยราคามาตรฐานทั่วไปนั่นแหละ คือขายไม้ล้อม
กี่ปีครับ3 นิ้วเนี่ย
คือ 3 นิ้วนี่คือก็3 ปีกว่านะราว3 ปี
ครับ
3 ปี4 ปีนั่นแหละราวนั้นแหละคือโดยที่มันพยุงมันแปลกนะตอนเล็กๆเนี่ยคือมันจะไม่ โตช้าแต่พอขึ้น5-6 ปีแล้วมันจะเร่งตัวเองเลยมันจะโตเร็ว
ครับ
นั่นแหละมันจะรูดเลยแหละนั่นแหละ
ครับ พันไม้หายากพันไม้หายากในสวนคมชาญมีอะไรบ้างที่เป็นที่นิยมแล้วก็เป็นไม้ที่หาไม่ได้แล้วแต่ว่าสวนพันไม้สวนคมชาญเพาะไว้เนี่ยครับ
อ๋อพวก ไอ้ ไม้เทพทาโรไม้ ตอนนี้ก็ไม้ทางอีสานก็เอาเม็ดมาด้วยฮะเอามาเพาะพวกไอ้สาทรพวกกะพีพวก ประดู่แดง คือ ก็ผมสั่งเม็ดพันธุ์มาเพาะด้วยโดยที่ว่า ไม้ทางใต้มันก็มีฮะคือพวกเทียนหินพวก หลุมพออะไรแบบนี้มันมีโดยธรรมชาติอยู่แล้วทางนี้ <coughs> มันหาได้ครับมันมีคือผมสั่งเม็ดไม้มาหมดนะส่วนมากจะเพาะเมล็ดหมดเลย
ครับ ครับ ในปัจจุบันเนี่ยกระแสปลูกป่าเยอะไหมที่ผมเห็นภาพสวนคมชาญไปปลูกที่โน่นที่นี่เห็นเยอะเลยเนี่ยตอนนี้คนเริ่มหันมาปลูกป่ากันเยอะเหรอครับพี่
ใช่ครับเพราะตอนนี้เขาเก็บภาษี ที่ดินรกร้างด้วย คือเก็บทวีคูณตอนนี้ทางหน่วยงานรัฐก็บังคับมา ถ้าไม่ปลูกป่าเนี่ยคือต้องทำเพื่อการเกษตรอะไรเนี่ยเขาจะลดภาษีด้วย
อ๋อคนก็เลยปลูกกันมากนะครับท่านผู้ฟังครับสวนคมชาญหมายเลขโทรศัพท์ถ้าใครอยากจะติดต่อไปดูสวนไปดูพยุงไปดูพันไม้หมายเลขโทรศัพท์
นั่นแหละ ใช่ครับ
0864914719 0864914719 สามารถที่จะโทรไปคุยไปถามแวะไปชมสวนได้โดยตรงนะครับขอบคุณพี่คมชาญมากๆครับพี่ครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากๆท่านผู้ฟังครับหมดเวลาครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการสวัสดีครับ